ครับ กราบสวัสดีครับ กราบสวัสดีแฟนๆ FC ของพลายมุกนะครับ วันนี้ก็ค่ำคืนนี้ก็แวะมาเล่นกับน้องมาโนชนะครับ ก่อนนอนนะครับ แวะมาดูความน่ารักของน้องมาโนชนะครับ มาดูการเรียนรู้การเปลี่ยนแปลงของน้องมาโนชนะครับ ว่าพัฒนาไปถึงไหนแล้วนะครับ จะมาหากล้องหรือเปล่านะครับ จะมาหากล้องหรือจะมาชนผมนะครับ ไม่ออกห่างแม่เลยนะครับ น้องมาโนชยืนกับแม่ตลอดเลยนะครับ อันนี้มา มา เร็ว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  โนด เร็ว โนดเอ้ย <laughs> ไม่สนใจเลยนะครับ ไปหาแม่อย่างเดียวเลยครับ ไปกวนแม่กินหญ้านะครับ อันนี้ เร็ว เร็วเร็ว มาแล้วครับ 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 อันนี้น่าจะเริ่มเปลี่ยนเวลานอนแล้วนะครับ น่าจะนอนทีหลังแม่นะครับ น้องมาโนชแข็งแรงมากนะครับ อยู่ใต้ท้องแม่อย่างเดียวเลยครับ มานี่มา เร็ว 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 มานี่มา มา มา เออ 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 ดูพุงนะครับ พุงใหญ่มากนะครับ ช้างพลาย อนาคตรูปหล่อเลยนะครับ พุงใหญ่นะครับ เหมือนช้างศึกเลยนะครับ มานี่ เร็ว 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 มา <coughs> มาโนชมา เร็ว มานี่มา <laughs> ยังมีตื่นๆอยู่นะครับ ยังไม่คุ้นกันนะครับ ต้องมาเล่นกับน้องบ่อยๆ เพื่อที่จะให้น้องได้คุ้นเคยนะครับ สงสัยนะครับ แสงอะไรนะครับ กำลังสงสัยอยู่นะครับ มานี่มา เร็ว เร็วเร็ว โนชเอ้ย มานี่มา เออ เออ มา มา เร็ว เร็ว อ๋อ แข็งแรงมากนะครับ ดูครับ สงสัยนะครับ กำลังสงสัยนะครับ มานี่มา เอ้ย อยากเล่นด้วยนะครับ แต่ยังไม่กล้านะครับ ต้องมาเล่นกับน้องเขาบ่อยๆครับ ให้เขาได้ชินนะครับ ให้เขาได้ชินได้รู้จักกับ คนที่เข้ามาหาเขานะครับ อันนี้น้องยัง ใจหนึ่ง ใจหนึ่งก็อยากมาเล่นนะครับ แบบกล้าๆกลัวๆครับ เมื่อกี้ผมก็ จะเอามือแตะแตะหัวเขานะครับ เขาก็ยังมีระแวงอยู่นะครับ พอแตะก็วิ่งไปหาแม่นะครับ แล้วก็มาอีกนะครับ วันนี้ก็พามาโนชมาส่งแม่ FC เข้านอนนะครับ เลยมาถ่ายความน่ารักให้แม่ FC ได้ชมนะครับ ก่อนนอนนะครับ พามาโนชมาส่งแม่ FC เข้านอนครับ เดี๋ยวผมจะลองยืนไกลๆนะครับ ว่าน้องเขาจะมาหาไหมนะครับ ดูปฏิกิริยาของน้องเขานะครับ กำลังสงสัยอยู่นะครับ อยากเข้ามาเล่นด้วยนะครับ แต่ใจก็ 50-50 นะครับ กล้าๆกลัวๆอยู่นะครับ ไม่ค่อยได้มาหาน้องบ่อยครับ จะแวะมาทีนึงก็คือกลางคืนครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ คืนนี้ก็พาน้องมาโนชมาส่งแม่ FC เข้านอนนะครับ ขอให้แม่ FC ทุกท่านนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญและสุขภาพแข็งแรงนะครับ ก็คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ